นะครับเรามาดู คลิปที่เจ็ดกันนะครับเรื่อง เรื่องระบบสมการ นะครับระบบสมการแต่เป็นสมการเชิงเส้น และสมการดีกรี ดีกรีสองนะครับ อ่า ก็คือมี สองตัวแปรด้วยนะครับหลักการดูขั้นตอนก่อนนะครับ ง่ายๆ หนึ่งกำหนดตัวแปร x y สองสร้างระบบสมการให้ได้สองสมการ ลายมืออาจจะสวยมากไปหน่อยนะครับอ่านอ่านไม่ออก ก็ฟังเอานะครับ ที่สามแก้สมการหรือหาคำตอบสมการ สี่ตรวจคำตอบนะครับ จากของเดิมนะคลิปที่ผ่านมาเป็นการหาคำตอบสมการหรือแก้สมการจะมีห้าขั้นตอนนะฮะ เราตรวจสอบอีกขั้นตอนหนึ่ง แต่ตอนนี้ จะจากห้า ยุบเหลือ ข้อเดียวนะ แต่เรามาทำเรื่องแก้โจทย์สมการ โจทย์ปัญหานะครับ อายุใหม่เหลือแค่สี่ขั้นตอน หนึ่งหาตัว x y สองสร้างระบบสมการได้สอง สองสมการนะครับ สามก็แก้ สี่ตรวจสอบ อ่ะเรามาดู เรามาดู โจทย์เลยนะครับโจทย์ปัญหานี่ง่ายๆครับ เบบี นะครับ อ่ะดูข้อที่เจ็ด โจทย์ว่าอย่างนี้นะครับ ผลบวกของสองจำนวนเท่ากับลบสี่ สองจำนวนนะ นี่จำนวนหนึ่งจำนวนหนึ่ง นึกไม่ออกอย่าอย่ามืออย่ามือเท้าคางนะพยายามขีดเขียนให้เป็นรูปเป็นร่าง จะได้นึกออกนะลูกอาศัยความรู้ที่มีเป็นพื้นฐาน ประกอบการทำโจทย์ปัญหา อาอาจจะได้ยินเสียงเพลงกาโวบ้างนะฮะ ก็ อาจจะเต้นตามไปด้วยก็ได้นะครับ <laughs> เพราะข้างบ้านเล่นแข่งขันฟุตบอลก็เปิดเพลงประกอบนะครับ นักเรียน อ้าวไม่ต้องซีเรียส ถือว่ามี เสียงเพลงประกอบการเรียน <laughs> ผลบวกของสองจำนวนเท่ากับลบสี่เอาไอ้สองอันเนี้ยบวกกันเท่ากับลบสี่เนี่ยการขีดเขียนนะ ผลบวกของกำลังสองของแต่ละจำนวนเท่ากับสี่สิบ ผลบวกของ ผลบวกของอะไรนะ ของกำลังสองของแต่ละจำนวน ผลบวกของกำลังสองของแต่ละจำนวน เท่ากับสี่สิบ แล้วก็แล้วก็ขีดเขียนเล่นๆก่อนเนี่ยของแต่ละจำนวนผลบวกเนี่ยผลบวก ของกำลังสองแต่ละจำนวนเท่ากับสี่สิบนี่ โอ้เขียนแบบแบบนี้เอง ง่ายไหมง่ายนะครับง่ายอ่ะขั้นที่หนึ่งเลยขั้นหนึ่ง ในมืออาจจะสวยมากไปหน่อยขอพระอภัยมณีผีเสื้อสมุทรและสุสกรมาในมังกรฤษีชีพภัยด้วยนะครับ ฤษีเปื่อยนะครับให้หนึ่งกำหนดตัวแปรนะครับ x y เราให้จำให้ จำนวนที่หนึ่ง คืออะไร x อ่า ให้จำนวนที่สองคือ y อ่านออกไหมครับลายมือสวยมาก ขั้นที่สองสร้างระบบสมการให้ได้สองตัวแปรอ่าขั้นสอง ขั้นสอง นี่ตามที่เราจินตนาการไว้ เอามาทำอะไรครับนี่นี่นี่เนี่ย ผลบวกของสองจำนวนจำนวนที่ให้คือ x กับ y คือ x บวก y เท่ากับเท่าไรตามโจทย์บอกลบสี่ ก็ไม่เห็นยากตรงไหนใช่ไหม เราเป็นสมการที่หนึ่งอีกอันหนึ่งผลบวกของกำลังสอง ผลบวกนี่แต่ผลบวกหนึ่งกำลังสองของแต่ละจำนวน ของแต่ละจำนวนกำลังสองและแต่ละจำนวนเท่ากับเท่าไรนี่โจทย์บอกสี่สิบ เห็นไหม สี่สิบใช่ไหมลูก โอ้มีสายไฟประกอบฉากด้วย ให้เป็นสมการที่สอง จากนั้นก็แก้โจทย์ปัญหา ขั้นสามก็หาคำตอบ หาคำตอบคือหาค่า x ค่า y นั่นเองว่าเท่ากับเท่าไรใช่ไหมครับ ลืมหรือยัง สคริปต์หนึ่งสองสามสี่ห้า ก็เอาง่ายๆตัวนี้ โยกไปกลายเป็นอะไรลูก x อ่ะโยกไปเอา x เนาะ x เท่ากับอะไรจากหนึ่งนะจากหนึ่งจากสมการที่หนึ่ง x เท่ากับโยกไปครับกลายเป็น ลบสี่ บวกกลายเป็นอะไรลบอะไรลูกลบ y โอเคไหม นำไอเนี้ย แทนในไหน อันนี้จากหนึ่งเนาะเป็นแบบนี้นี่ โยกไปแล้ว งงไหม เนี่ย x อันนี้เป็นลบเป็นบวกย้ายไปเป็นลบนี่อะไรเป็นลบ y เอาไอ้ที่โยกไปแล้วเนี่ยไปแทนในสมการอีกสมการหนึ่งนะที่สอง อ่ากลายเป็น x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับสี่สิบ นี่ x เท่ากับเท่าไหร่เนี่ย x เท่ากับลบสี่ลบ y ก็ไปแทนตรง x กลายเป็นลบสี่ลบ y ทั้งหมดกำลังสองเห็นไหมครับลูก ต้องทำแบบนี้ บวกอะไรลูก บวก y ตัวใหม่ตัวเดิมนะจ๊ะ y อันนี้เป็น y จากที่จัดรูปนะครับ คำสองตัวนี้คือของอันนี้นะ อันนี้คือค่าของ x ตามตัวนี้นะนี่ นี่ค่า x นะครับเนี่ยโยกมา เท่ากับสี่สิบ นี่เข้าสู่เดิม ก็เขาเรียนมาแล้ว หน้ากำลังสอง ลบสองหน้าหลังบวกหลังสองนี่ผลต่างใช่ไหม แต่ไม่ต้องต้องสูตรครูสอนแล้วบอกให้ใช้การตั้ง อันนี้จะได้เลยลูกอ่าอันนี้ก็คือลบสี่ ลบ y คูณกับอะไรกำลังสอง ลบสี่ลบ y ใช่ไหมลูก บวกบวก y กำลังสองเท่ากับสี่สิบใช่ไหม ถูกไหมลูกนี่ง่ายดี อ่ะ เอาคูณตัวนี้ก่อนสิอ่าเราคูณตัวนี้ก่อนเอาสองนี้คูณกันนะลูกนะ เป็นลบสี่ลบ y คูณกับลบสี่ลบ y นี่ กลายเป็น y y เป็น y กำลังสองได้บวกใช่ไหม ลบคูณลบได้บวก นี่ได้บวกเหมือนกันได้สี่ลบสี่ y ถูกไหม ลบลบเป็นบวกอันนี้ควรได้ สี่ y ใช่ไหม อันนี้สี่สี่เป็นสิบหก สี่สี่หกได้สิบหกได้บวกเนาะ บวก y กำลังสอง บวก แปด y สิบหกนี่ได้แล้วเฉพาะก้อนขีดนี้ คือก้อนนี้นะตัวนี้ยังไม่เกี่ยวนะอ่าเรามาเขียนใหม่ ให้สวยงามดีไหมครับ ชัดเจน ตัวนี้ทำติดกระดาษก็ได้แล้วตัวนี้ทำติดกระดาษก็ได้นะครับ จะต่อบรรทัดนี้เลยนะครับกลายเป็น กูเขียนไปก็ตกตก ตกเฟรมไปเลย กลายเป็นนะครับ กลายเป็น ตอบนะครับ ตอบบรรทัดนี้นะกลายเป็น อันนี้ครูจัดรูปนี้นะกลายเป็นสิบหกบวก แปด y บวก y กำลังสอง y กำลังสองตัวนี้นะ บวกตัวนี้นะ ไอ้ก้อนนี้ได้ตัวนี้นะลูกสามก้อนนี้โยกมาตรงนี้ ตัวนี้จัดได้รูปแบบนี้ ตัวนี้กูดึงมานี่นะ ตัวนี้ ตัวตัวยังตัวเก่านะเป็น y กำลังสองเท่ากับสี่สิบนี่ จัดรูปสมัย กลายเป็นอะไรครับ กลายเป็นอะไรลือ กลายเป็น เท่าไหร่ครับเนี่ย อันนี้บวกลบกันได้ไหมได้สิบหกบวก แปด y มีหนึ่ง กลายเป็น สอง y กำลังสองเท่ากับสี่สิบ โอเคไหม อ่าลองดูถามว่า อะไรหารตลอดได้บ้างเนี่ย สองได้ไหมสองหารได้หมดเลยนำสอง สองหารตลอด จะได้อะไรได้สองหารสิบหกได้ แปดสองหารแปดได้ สี่ y ได้หนึ่งเนาะเขียน y กำลังสองไม่เขียนนะ ยี่สิบ อ่ะ จัดรูปมาใหม่อันนี้เท่ากับศูนย์โยกอันนี้ มาอยู่ด้วยกัน ทำไมโยกมาอยู่ด้วยกันเพราะว่าต้องการจัดรูปใหม่ครับ ต้องแยกตัวประกอบหลักการแบบนั้น แปดบวก สี่ y บวก y กำลังสองจากบวกย้ายมาเป็นลบครับ โอเคไหม นี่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  มีเงินอยู่แปดบาทใช้หนี้ยี่สิบบาท ใช้จะใช้ไปเท่าไหร่แปดบาทเหลือหนี้เท่าไหร่เนี่ย ลบเป็นหนี้เหลืออยู่เท่าไหร่ สิบสอง บวก สี่ วาย บวก y กำลังสอง ลบสิบสองเท่ากับศูนย์ ใช่ไหม ใช่ไหมครับใช่ครับ กูจัดรูปใหม่นะเอากำลังสองไว้หน้าครับ บวก สี่ วาย ลบสิบสองเท่ากับศูนย์อ่าโอเค จัดแยกตัวประกอบครับ y ใส่ y สองตัว y คูณ y ได้ y กำลังสองอะไรคูณกันได้ลบสิบสองแต่บวกลบกันได้สี่ สี่สามได้ไหม สี่สามได้สิบสอง สี่สามสิบสองไม่ได้ สี่สามได้แต่บวกลบกันได้สี่หกสองเออน่าได้ หกกับสอง หกสองเป็นสิบสองแต่ต้องให้อันหนึ่งเป็นลบอันหนึ่งเป็นบวกเพราะถึงจะลบเพราะผลต่าง แต่ให้บวกกันได้ สี่อันนี้จะต้องมากกว่าอันนี้กลายเป็นต้องบวกอันนี้เป็นลบงงไหมลูกเนี่ย หกสองเป็นสิบสองถูกลบคูณบวกนี่คูณเครื่องหมายคูณนะครับ นี่คูณนะลบคูณบวกได้ลบ เอาสี่กับหกมาบวกลบกันเอาหกกับ หกกับลบสองมาบวกลบกันได้สี่เห็นไหม ถูกต้องครับเพราะฉะนั้น y เท่ากับเท่าไหร่ครับ นี่เอาก้อนนี้มาก่อน y บวกหกเท่ากับศูนย์ y เดียวก็เท่ากับลบหก แล้วก้อนนี้มา y ลบสองเท่ากับศูนย์ y เดียวเท่ากับสอง ครับเพราะนั้น y มีกี่ค่าครับลูก y มีสองค่า y คือ หกกับ y คือสอง เห็นไหมครับ y คือลบหกก็คือ y คือ สอง เดาสิคำตอบจะได้กี่ค่าเอ่ย ได้กี่ตัดตัดวงกลมได้กี่จุดสองจุด x อันนี้ได้ y สองตัวเพราะหาต้องหาต่อไปหาค่าอะไรครับ หาค่า x ถูกไหมลูก สมการไหนง่ายสมการที่หนึ่งง่าย การหนึ่งว่าไงครับลูกสมการที่หนึ่งคือ การค่า x หาค่า x โดยการแทน y เท่ากับลบหกสองในสมการ หา x จากสมการที่หนึ่ง อ่า x สมการที่หนึ่งหนึ่งว่าไง x บวก y เท่ากับลบสี่ใช่ไหม อันนี้ y เป็นเท่าไหร่ครับ y เป็นลบหก x บวกลบหกเท่ากับลบสี่ เพราะฉะนั้น x ลบหกเท่ากับลบสี่งงไหมเนี่ยลบลบบวกลบเป็นลบ <laughs> บวกกับลบต่างกันคูณกันได้ลบ x เดียวก็เท่ากับอันนี้ลบย้ายมาเป็นบวกลบสี่ x เดียวก็เท่ากับเท่าไหร่ครับสอง ถ้า x ถ้า x เป็นลบหก y ไม่พูดผิด y เป็น y เป็นลบหก x ก็จะได้เท่ากับสองนี่คือคำตอบที่หนึ่ง ครับ ต่อไปหาค่า x ค่า x จากหนึ่งเมื่อ y เท่ากับสองอ่า x บวกสองเท่ากับลบสี่ x บวก y เท่ากับลบสี่เอาใหม่ ก็ x บวกอะไร x บวกสองเท่ากับลบสี่ x ก็เท่ากับเท่าไหร่ครับบวกย้ายมาเป็นลบครับ x นี่เท่ากับเท่าไหร่ครับ x ก็เท่ากับลบหกครับโอเคไหม ตอบถ้า ถ้า y เท่ากับอะไรเนี่ย สอง x ก็จะได้นะครับลบหกครับ สลับกัน ต่อไปขั้น ขั้นอะไร ขั้นที่สี่ ขั้นที่ สี่ขั้นสุดท้ายตรวจคำตอบตรวจคำตอบ ทำการที่หนึ่ง x บวก y เท่ากับลบสี่อ่า x เป็นลบหก y เป็นสอง x เป็นลบหก y เป็น สองเท่ากับลบสี่ไหม x เป็นลบหก y เป็นสอง เท่ากับลบสี่ไหม ถูกครับ สมการที่หนึ่งเหมือนเดิม x บวก y เท่ากับลบสี่ x เป็นอะไร x เป็นนี่ x เป็นลบหก y เป็น เอ้ย อันนี้ x เป็นลบหก x เป็นลบหก y เป็นสอง ต่อไป x เป็นลบ x เป็นสอง y เป็นลบหกอ่า x เป็นสอง y เป็นลบหกเท่ากับลบสี่ ก็สองลบหกเท่ากับลบสี่ ลบสี่เท่ากับลบสี่ ถูกไหมลูก อันนี้จากสมการที่หนึ่งต่อไปจากสมการที่สองตรวจสอบคำตอบคือ x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับอะไรนะ เท่ากับสี่สิบจริงไหม x เป็นอะไรลูกเนี่ย x เป็น x เป็นลบหกกำลังสองบวกสองกำลังสองเท่ากับสี่สิบจริงไหม หกสามสิบหกลบลบเป็นบวกบวกสี่เท่ากับสี่สิบ สี่สิบเท่ากับสี่สิบจริงไหมจริง อีกอันนึง x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับสี่สิบ x เป็นสองบ้างสองกำลังสองบวกอะไรนะ y เป็นลบหกบ้างลบหกสลับกัน ก็เห็นเห็นอยู่แล้วเนาะ สามสิบหก เป็นจริงครับ เพราะฉะนั้นคำตอบคือ นี่นี่นี่ x เขียนแบบนี้ก็ได้ x y เท่ากับ x คือ สองลบหกครับ นี่คำตอบที่หนึ่งครับ เขียนดีๆอีกคำตอบหนึ่ง บิดเบ้าเบี้ยมันมองไม่เห็น <laughs> x ลบหก y คือสองนี่ครับอีกคำตอบหนึ่งครับ มีสองคำตอบครับ โอเคนะครับ งงไหม เพราะฉะนั้น x ก็ จะบอกว่าจำนวนนั้นก็คือ เวลาตอบให้ตอบตามที่โจทย์ถามจำนวนทั้งสองจำนวนคืออะไรก็ตอบว่า จำนวนทั้งสองจำนวนคือ จำนวน ถ้าจำนวนที่หนึ่งเป็นสองจำนวนที่สองก็ตอบเป็นลบหก นี่คำตอบหนึ่งอีกหนึ่งว่าถ้าจำนวนแรกเป็นลบหกจำนวนที่สองก็ต้องเป็นสอง ต้องตอบตามที่โจทย์ถาม ไม่ใช่ตอบค่า x ค่า y นะครับ โอเคเนาะ ยากไหมอันนี้ง่ายสุดเลยนะครับใช้เวลานานมากเลยสวัสดีครับครึ่งชั่วโมงสวัสดีครับ